สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอสื่อการสอนนะครับในรายวิชาดนตรีศิลปะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หรือชั้นป.4 นะครับพบกับครูปอนนาย panupong Tongsangat กับหน่วยที่ 1 กิจกรรมดนตรี นะครับก็รับหน้าที่สอนดนตรีในคลิปนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับว่าจะเรียนเรื่องอะไร เรื่องของโน้ตเพลงไทยนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องโน้ตเพลงไทยเราจะต้องมารู้จักจังหวะในการตีฉิ่ง ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 แบบนะครับก็มีจังหวะ 3 ชั้นเป็นจังหวะที่ช้า 2 ชั้นเป็นจังหวะปานกลางชั้นเดียวเป็นจังหวะที่เร็วนะครับซึ่งดนตรีไทยจะใช้ฉิ่งเป็นตัวกำกับกำหนดจังหวะ ของเพลงนั้นๆว่าจะมีจังหวะที่ช้าหรือเร็วนะครับซึ่งฉิ่งเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะครับ การปฏิบัตินะครับฝึกตีฉิ่งให้ตรงจังหวะนะครับก่อนที่นักเรียนจะเข้าเรื่องโน้ตนะครับ ตัวอย่างนี้นั่นคือห้องเพลง ในแต่ละบรรทัดโน้ตเพลงไทยจะมีห้องเพลงทั้งหมด8ห้องในแต่ละห้องจะมีตัวโน้ตใส่ได้ ประมาณ4ตัวนับจังหวะ1 2 3 4นะครับห้องที่1 1 2 3 4ห้องที่2 1 2 3 4ห้องที่3 1 2 3 4ไปยันห้องที่8 1 2 3 4 8ห้องนะครับ ส่วนวิธีการฝึกจังหวะ3ชั้นเป็นอย่างไรนะครับ ถ้านักเรียนไม่มีฉิ่ง แบบครูปอนนักเรียนใช้มือก็ได้นะครับใช้มือตีเฉือนไปให้เป็นเสียงชิง ประกบกันให้เป็นฉับ นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้ฉิ่งกันดูก่อนนะครับเล่นอย่างไรดูนะครับเรานับเลข1 2 3 4ไม่ต้องตีแต่ถ้ามี1 2 3แล้วต่อไปมีเสียงมีคำว่าฉิ่งให้เราตีฉิ่งนะครับมีคำว่าฉับให้เราตีฉับนะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับ1 2 3 4 1 2 3ชิง1 2 3 4 1 2 3ฉับ1 2 3 4 1 2 3ชิง1 2 3 4 1 2 3ฉับ ไม่ยากเลยนะครับแต่ถ้านักเรียนไม่มีฉิ่งใช้มือก็ได้ครับ1 2 3 4 1 2 3ชิงแบบนี้1 2 3 4 1 2 3ฉับแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วน 2 ชั้นเป็นอย่างไรนะครับ ตรงไหนมีเสียงชิงให้ตีชิง ตรงไหนให้มีเสียงฉับให้ตีฉับ ก็จะเป็น 1 2 3 ชิง 1 2 3 ฉับ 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 จบแค่นี้ไม่ยากนะครับ ส่วนชั้นเดียว นะครับ อันนี้ยิ่งไม่ยากเลยนะครับ เพราะมีแค่ 1 ชิง 3 ฉับ 1 ชิง 3 ฉับ 1 ชิง 3 ฉับ ไปเรื่อยๆให้ครบ 8 ห้องนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครไม่มีอุปกรณ์ให้ใช้มือได้นะครับ ใช้มือตีเป็น เฉือนปลายนิ้วไปดังชิง ประกบทั้งหมดดังฉับนะครับ อันนี้เราลองฝึกกันได้นะครับ ส่วนวิธีการอ่านโน้ตนะครับ จังหวะการอ่าน 1 2 3 4 เลข 2 ปรบมือ เลข 4 ปรบมือ ถ้าเป็น 1 2 3 4 1 2 3 4 ยกตัวอย่างด้านล่างนะครับ ตัวโดมีทั้งหมด 4 ตัว เราปรบมือในตัวที่ 2 กับตัวที่ 4 นะครับ พร้อมร้องด้วยเป็น โด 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 เล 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 มี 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 ฟา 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 ซอน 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 ลา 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 ที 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 โด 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 แบบนี้ ไม่ยากเลย ลองฝึกนะครับ ลองฝึกตาม นะครับ เป็นการบันทึกโน้ตนะครับ 4 ตัว นะครับ 4 ตัวโน้ตต่อ1ห้องเพลง ต่อไปเป็นการบันทึกโน้ต 2 ตัวต่อ1ห้องเพลง แล้วเราฝึกยังไง มีขีดไม่ต้องร้องนะครับ ร้องเฉพาะที่มีโน้ต ปรบมือพร้อมจังหวะ 2 กับ 4 เท่านั้นนะครับ ก็เริ่มเป็น โด โด เล เล มี มี ฟา ฟา ซอน ซอน ลา ลา ที ที โด โด มีแค่นี้ไม่ยากนะครับ ส่วนถ้าเป็นโน้ตแบบ 1 ตัวต่อ 1 ห้อง โอ้โห ง่ายเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด นะครับ ง่ายๆ นักเรียนลองฝึกกันได้นะครับ อันนี้นักเรียนก็จะลองปรบมือ ลองฝึกตามเพลงแบบนี้นะครับ ครูไม่บอกว่าเพลงอะไร นักเรียนก็ลองไปค้นหาดูนะครับ แล้วก็ลองบันทึกลงไปด้วยนะครับเริ่มจาก ไล่ไปทีละตัวทีละห้องนะครับ ซอน ซอน มี ซอน ลา โด เล โด ลา ซอน มี ซอน ลา โด ลา โด ซอน ลา โด เล โด ลา ซอน ซอน โด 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 ซอน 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 โด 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 เล มี มี เล โด ลา ซอน ลา โด เล มี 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 โด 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 ลา ซอน ลา โด ลา โด โด ลา ซอน ลา โด ลา โด นะครับ นักเรียนสามารถฝึกตามครูได้ นักเรียนอาจจะคุ้นแล้วว่าเป็นเพลงอะไรนะลองเขียนชื่อลงไปนะครับ ซึ่งในใบงานอันแรกนะครับให้นักเรียนเขียนตัวเลขในห้องก็เหมือนอย่างตัวอย่างที่ครูให้ดูนะครับ ส่วนข้อที่2การบันทึกโน้ต 4 ตัวต่อ1ห้องเป็นยังไง 2 ตัว 1 ตัว ก็ลอกตามในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของจังหวะ3ชั้น 2 ชั้นมันคืออะไรยังไงเป็นยังไง เขียนลอกตามได้เลยนะครับ อัตราจังหวะชิงนะครับข้างล่างให้เรียนเขียนอัตราจังหวะ 2 ชั้นที่เราตีชิงไปลงไปในบรรทัดนั้นนะครับ คือนักเรียนสามารถลอกไปได้เลยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายโน้ตเพลงเมื่อกี้นักเรียนลอกใส่กระดาษ ลอกให้หมดทุกช่องเลยนะครับ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อเพลงด้วย แต่ครูไม่ได้บอกนะครับว่าชื่อเพลงอะไรให้เรียนไปหาเอานะครับ อันนั้นนักเรียนไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูนะครับ แล้วก็ลอกตามคลิปได้เลยนะครับ ก็ฝากนักเรียนนะครับทำให้ถูกต้องด้วยสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ สำหรับนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ